ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสรุปบทหนึ่งของรายวิชาอ่า Control กันนะคะ โดยอันนี้จะเป็นบทสรุปของ chapter แรกนะคะ ซึ่งจะเป็น Introduction ค่ะ โดย อ่ารูปแบบปกติคร่าวๆนะคะ ก็จะคือจะมีสัญญาณที่เป็น Input นะคะ เข้ามา ในระบบ System ของเรานะคะ และจะมีการส่งสัญญาณเป็น Output ออกมานะคะ โดย โดยส่วนใหญ่นะคะสัญญาณเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สาม แบบก็คือจะมีตัวที่หนึ่งค่ะ ก็คือค่อยๆขึ้นนะคะ มาถึงตัวที่เป็นค่าคงที่นะคะ ตัวที่สองค่ะ จะเป็นการที่มีสัญญาณขึ้น เพิ่มขึ้นสูงและมีการ overshoot นะคะ แล้วก็ค่อยๆคงที่ที่ค่าคงที่นะคะ และสามค่ะ คือมีการสัญญาณมีการค่อยๆขึ้นนะคะ แต่จะเป็นแต่คำตอบที่ได้จะมีค่าเลยกว่าค่าคงที่นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ จะแบ่งออกด้วยเป็น ก็จะมีตัวที่เป็นอ๋อ transient response นะคะ ซึ่งช่วงที่เริ่มเริ่มทำงานเนี่ยจะต้องไว มีความ smooth มีความเร็วนะคะ แต่จะมีข้อขีดจำกัดในการออกแบบระบบนะคะ ส่วนอ่า steady state นะคะอ่าจะเกิดตอนคงที่นะคะ สามารถเช็คได้ว่ามีค่า error ไหม ซึ่งมันจะมีอยู่ด้วยกัน สอง รูปแบบค่ะ ก็คือ open loop อ๋อโทษค่ะตอนอ่าตัว control system เนี่ยค่ะ จะมีด้วยกัน สอง รูปแบบนะคะ ก็คือ open loop กับ closed loop ซึ่ง open loop นะคะ ก็ อันนี้ก็คือจะเป็นมี input นะคะ เข้ามาตรงที่ controller พอ controller เสร็จก็ส่งไปทาง plant นะคะ plant เสร็จก็จะออกมาเป็น output ค่ะ โดย open loop นะคะ จะมีความแม่นยำไม่แน่ไม่ความแม่นยำเนี่ยจะไม่แน่ไม่นอนขึ้นกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป มีข้อจำกัดในประสิทธิภาพและทำและทำตามที่เขียนเอาไว้นะคะ เช่นการปิ้งขนมปังค่ะ คือเหมือนกดเริ่ม เหมือนถ้าสมมติเรากดเริ่มแล้ว พอถึงเวลาที่มันสุกมันก็จะเด้งออกค่ะ แต่ถ้าในเป็นกรณีที่ closed loop นะคะ ก็จะเป็นพอเราพอพอมีสัญญาณเข้ามาใช่ไหมคะ เข้าไปที่ controller ค่ะ ผ่าน plant ก่อนจะออกอะค่ะ จะมีพอมันก็จะมีสัญญาณออกไปด้วยใช่ไหมคะ สัญญาณออกไปด้วย แต่มันจะมีสัญญาณบางส่วนเนี่ยค่ะ ที่กลับเข้ามาอยู่ในระบบ ในกรณีที่ว่ามันยัง มันยังไม่ได้ตรงกับเงื่อนไขที่มันจะออกค่ะ โดย closed loop อะนะคะ อีกชื่อหนึ่งเรียกว่า feedback system นะคะ ซึ่งข้อประโยชน์ของมันก็คือ เราสามารถรู้ได้ว่าสถานการณ์เป็นยังไง สามารถควบคุมได้ดี แต่จะมีความดีไซน์ที่ยากกว่า และก็มีประสิทธิภาพที่สูงกว่าค่ะ ค่ะ ในหัวข้อต่อมานะคะ ก็คือ important para parameter of system design นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกในสัญญาณที่เกิด overshoot นะคะ โดย ตรงนี้นะคะก็คือจะมีความชันเป็นคงที่นะคะ ซึ่งถึงพอถึงจุดนี้ เราเรียกว่า rise time นะคะ เมื่อสัญญาณเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนถึงจุดสูงสุดเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า actual response ซึ่งระยะต่างตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เรียกว่า overshoot ค่ะ แล้วก็ พิกัดตรงนี้นะคะ ก็คือ leak leak time นะคะ โดยสัญญาณ overshoot เนี่ยค่ะ มันก็จะไปเคลื่อนที่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงค่า จนถึงค่าคงที่นะคะ ซึ่งเส้นอันนี้คือเส้นค่าคงที่ใช่ไหมคะ แต่ตัวสัญญาณเนี่ย ถ้าสมมติมีการต่ำหรือสูงกว่า ก็จะเกิดทำให้ค่า error ค่ะ โดยก่อนที่สัญญาณเนี่ยนะคะ จะถึงค่าคงที่อ่ะ เราจะเรียกว่า transient response แต่เมื่อไหร่ที่สัญญาณ อยู่ในสภาวะคงที่นะคะ เราก็จะเรียกว่า steady state นะคะ โดยเส้นแบ่งเนี้ยค่ะ เส้นแบ่งสัญญาณจะเรียกว่า settling time นะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้ก็จะแบ่งออกมาเป็น stability transient response นะคะ steady state response ซึ่งตัวที่ส่วนใหญ่ที่เราจะเน้นๆก็คือจะมี transient response นะคะ กับ steady state response ซึ่ง transient response เนี่ย มันจะเร็วและไม่มี overshoot นะคะ แล้วก็จะมี rise time peak peak time แล้วก็ settling time นะคะ ส่วน steady state response เนี่ยค่ะ จะมีแค่อย่างเดียวก็คือ steady steady state error นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูแบบฝึกหัดตัวนี้กันนะคะ ท้ายคลิป โอเค ตัวต่อมานะคะจะเป็น set System Model Modeling นะคะ ก็จะมี V in เข้าสัญญาณ V in นะคะ เข้ามาในระบบที่เป็น System และมีการส่ง Output ออกไปนะคะ ซึ่ง อันนี้ค่ะจะมีอยู่ด้วยกัน ห้า รูปแบบนะคะ ก็ในซึ่งใน ห้า รูปแบบนี้เราเรียกว่า System Representation นะคะ โดยจะมีคือรูปแบบ Differential Equation Impulse Response Frequency Response Transfer Function แล้วก็ State Space นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาถึงแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ โดยแบบฝึกหัดนี้นะคะ อันนี้ก็คือโจทย์ค่ะ ซึ่งจากโจทย์นะคะ เราจะทำการวนลูปนะคะ วนลูปเป็น เค วี แอล จะได้คำตอบตัวนี้มานะคะ และเมื่อเราหา impulse response นะคะ ก็จะได้จากอันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือคำตอบของอ่า frequency response นะคะ และอันนี้ก็คือคำตอบของ transfer function ค่ะ ซึ่งวิธีทำนะคะ เราจะทำการหา transfer function ก่อนนะคะ โดยเราจะนำสมการตัวนี้ค่ะ แปลงให้อยู่ในรูปของตัว Laplace นะคะ ก็จะได้ตามนี้ พอทีนี้นะคะ transfer function เนี่ย มัน มัน มันสาม มันจะเท่ากับ v v out ส่วน v in นะคะ ซึ่งมันก็จะ ซึ่งมันก็จะเท่ากับตัวนี้นะคะ โดยที่เราจะนำตัวนี้ค่ะ ไป invert ซึ่ง invert นะคะ เราจะได้ impulse response ค่ะ และถ้าเราจะต้องการหา frequency response นะคะ เราก็จะทำการแปลง s ให้เป็นอยู่ในรูปของ frequency นะคะ ซึ่ง s จะค่ะ จะเท่ากับ เดี๋ยวนิดนึงนะคะ ซึ่ง s เนี่ยค่ะ โอ้ยซึ่ง s จะเท่ากับ j สอง pi f นะคะ นี่ อันนี้มันเป็นแบบ first order นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดู second order กัน second order system นะคะ มันก็จะมีทั้ง F ทั้ง L ทั้ง R นะคะ โดยที่ตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องวนลูป เค วี แอล ก่อนนะคะ ซึ่งคำตอบออกมาก็จะได้ในรูปนี้ค่ะ
กูเนี่ยนะกำลังจะสร้าง
เราก็ทำการย้ายข้างปกติเลยนะคะ ก็จะได้เป็นสมการนี้ แล้วเรานำสมการนี้ค่ะ ให้แปลงเป็นอยู่ในรูปของลาปลาซ
กูไม่มีเวลานอนอยู่แล้ว
ก็จะได้สมการตามสมการนี้นะคะ
นี่แหละแมวนี่แหละ
แล้วเราก็ทำการย้ายข้างค่ะ
ทำงานคนเดียวมีเพื่อน
และเรานำ V V out ส่วน V in นะคะ ก็จะได้ transfer function ซึ่งคำตอบก็คือตัวนี้ค่ะ โดยตัวนี้ค่ะ สามารถดูได้ดูว่า ดูได้ว่าติดค่า J ไหม โดยสามารถแบ่งเป็น under under over แล้วก็ under damp critical over damp แล้วก็ critical damp นะคะ
เจอคนเยอะขึ้นบ้าง
ซึ่งอันนี้เป็นวิธีแรกนะคะ ส่วนวิธีที่สองเนี่ย เราสามารถนำ
โตขึ้นใช่ป่ะ
อ่า
แต่ว่าเราได้เงิน
วงจรเนี้ย แปลงให้อยู่ในรูปของ Laplace หรือเป็นตัวติด S นะคะ ก็จะได้ V in ในโหมด time ก็จะเป็น V in V in ในโหมดของอ่าคล้ายๆ Laplace นะคะ ส่วนค่า R ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนค่า H เนี่ยค่ะ จะเป็น S เพราะสูตรมีอยู่ว่า S เท่ากับ G
เฮียถ้าไอ้พี่แมวมันคิดแบบนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยแสดงว่ามันหลอกกินข้าวฟรีแล้วเนี่ย
นะคะ ส่วนค่า C ก็เหมือนกันค่ะไอ้ส่วนค่า Z ก็เหมือนกัน ค่า Z ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน J
เดี๋ยวมึงดูกูแล้วกันแล้วมึงจะรู้ว่าในสมองกูเนี่ยเป็นวุ้นมะพร้าวหรือว่า
S ซึ่งปกติอะเราจะจำแค่ว่าถ้ามันเป็น H อะมัน มันจะแทนเป็น S ได้เลย แต่ถ้าเป็น F อะเราจะเป็น หนึ่ง ส่วน S นะคะ นี่ไง ตามนี้เลย ตามนี้เลยนะ โอเค จำจำจำอ่ะ ซึ่งตัวต่อมานะคะ อันนี้ก็คือการ คือเราอ่ะจะนำไอ้ข้อเมื่อกี้ข้างบนอ่ะ มาใช้ต่อในเรื่องนี้ก็คือ State Space Model นะคะ Model ซึ่งในเรื่องนี้จะแบ่งเป็น สอง สอง สองเอ่อ สองคำตอบ ซึ่งสองคำตอบนี้จะสัมพันธ์กันนะคะ โดยจะมี state equation ก็คือ v dash เท่ากับ av บวก b อ่า สัญญาอ่า u สัญญาณ u t นะคะ ซึ่งตัว v อะค่ะ คือ state variable และ u วงเล็บ t อะก็คือ input ซึ่งค่า v อะค่ะ จะเป็น matrix v v หนึ่งจนถึง vn แล้วก็ถ้าเป็นของ output อะค่ะ อ่า equation เนี่ย output equation อะค่ะ จะมีสมการ yt เท่ากับ cv บวกกับ du วงเล็บ t นะคะ ซึ่ง ซึ่ง v ก็คืออย่างที่กล่าวมา ก็คือตัวนี้ โดย โดยตัวที่เป็น state variable อะค่ะ จะมีแค่ที่มีค่าวงจรอ่าที่เป็นวงจร C กับวงจร L ซึ่งก็จะได้ ก็จะหาได้จากตามสมการนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของ steady state ค่ะ ซึ่ง ตอนแรกนะคะ เราจะต้องหา state variable นะคะ โดยตัวในข้อนี้จะมีอยู่ด้วยกันสามตัว ก็คือตรง แอล หนึ่ง แอล สอง แล้วก็ตัว C นะคะ ซึ่งตัว L เนี่ยเราจะกำหนดให้เป็น I โดยเราจะกำหนดเป็น แอล หนึ่ง เนี่ยค่ะ จะเป็น ไอ หนึ่ง แอล สอง ก็จะเป็น ไอ สอง นะคะ ส่วน ส่วนตัว C นะคะ ก็จะกำหนดเป็น วี ซี ค่ะ ซึ่งเรากำหนดตัวนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการใช้ เค วี แอล loop นะคะ ซึ่งเราก็จะติดค่าตัวที่มันมี state variable ไว้นะคะ แล้วเราก็ทำการย้ายค่าให้เป็นสมการแบบนี้ค่ะ ทั้งสาม ทั้งสามตัวเลยนะคะ โดยที่ถ้า L เนี่ยค่ะ จะวนเป็น เค วี แอล แต่ถ้าเป็นตัว C นะคะ เราก็จะใช้ เค ซี แอล node นะคะ พอเราได้เสร็จปุ๊บ เราก็นำของทั้งสามสมการนะคะ ใส่ให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์ตัวนี้ค่ะ ซึ่งมันก็จะตรงกับที่ว่า v diff จะเท่ากับ a v บวกกับ b u t นะคะ ซึ่งตัว xt ก็คือ input ค่ะ ตัวนี้นะคะ อ่ะ พอพอเราเสร็จแล้วเราก็มาทำในส่วนของ output นะคะ ซึ่ง output เนี่ยค่ะ สูตรก็จะเป็น yt เท่ากับ cv บวก du t นะคะ ซึ่งในส่วนของ โอ้ย ซึ่งในส่วนของ u dut อะค่ะ จะไม่มีค่า มันก็ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นศูนย์ไป ส่วนตัว cv cv อะค่ะ จะมีค่าเป็น ตัวนี้นะคะ ซึ่ง พอเราทำการหาค่าก็จะได้ เราก็จะแทนค่า r ตรง i สองนะคะ ซึ่งก็จะได้คำตอบตัวนี้มาค่ะ คูณกับ ซึ่ง i สอง t นะคะ จะเท่ากับเมตริก i หนึ่ง เมตริก i สอง แล้วก็ vc ค่ะ โดยที่ข้อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นควิซในข้อในครั้งที่สองนะคะ สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะ ช่องช่องนี้เลย ถ้ามีข้อสงสัยหรือมีข้อติเตียนอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบขอบคุณนะคะที่ฟังจนจนจบขอบคุณค่ะ